สวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าเพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตราทุกๆท่านนะคะอ่าท่านผู้ประกอบการแล้วก็คณะผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่อ่าเป็นลูกค้าและก็ที่ไม่ได้เป็นลูกค้าที่มาดูแล้วที่แอบมาส่องนะคะอ่าฮะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะอือฮึก็พอดีว่าวันนี้เนี่ย จริงๆแล้ววันนี้เป็นเป็นวันพระนะซึ่งรันเนี่ยจะไม่ไม่มีการสื่อสารอ่า ในโลกโซเชียลอยู่แล้วนะคะอ่าฮะแล้วก็ ว่าจะไม่ออกไปข้างนอกก็ต้องได้ออกไปข้างนอกนะคะเพราะภารกิจหลักก็แน่นมากนะ ภารกิจเสริมก็ต้องเสริมนะอือฮึ แล้วซึ่งวันนี้จะมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะ อ่า พอสมควรนะเพิ่งกลับมาพอดีเลยอ่าฮะทีนี้รันได้มีโอกาสคุยกับอ่า เพื่อนๆนะคะ แต่ละท่านที่ได้รับแผ่นเกณฑ์ชะตาแผ่นพลิกเกณฑ์ชะตารหัสพลิกชีวิตมงคลมันตรานะคะซึ่ง ขอแสดงความเสียใจกับลูกค้าบางท่านนะคะ ที่ อยู่ๆก็หายไป อ่าฮะ ขออนุญาตเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจนั่นอาจจะเกิดจากผลข้างเคียงอะไรเล็กๆน้อยๆ ที่ เขา ทำตัวเขาเอง <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะโอเคผ่านดีกว่านะเคสนี้อ่าฮะส่วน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 หลายๆท่านที่ อ่าได้ร่วมแรงกายแรงใจนะคะในการปฏิบัติภาวนาสวดมนต์หนึ่งร้อยแปดจบร่วมกับอ่าราวิมันตาทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญาเนี่ยอือฮึก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะรันได้รับพลังงานดีๆนะคะจากลูกค้าหลายๆท่านแต่ก็ยังมีลูกค้าอีกหลายท่านที่ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นตรงที่ว่า รันประเมินสถานการณ์ผิดไปนะคะในสิ่งที่ รันทราบนะรันคิดว่าเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยจะทราบเหมือนกันกับรันในมาตรฐานในการ สวดมนต์ภาวนาต่างๆซึ่ง รันคิดว่าทุกคนจะรู้ อือหือ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งบางคนไม่ทราบนะ รันคงจะต้องเร็วๆนี้ถ้ารันว่าง รันคงจะได้ทำคลิปที่อธิบายตั้งแต่เบสิกในขั้นตอนในการปฏิบัติอย่างจริงจังนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่การสวดมนต์ภาวนาเหมือนบทสวดมนต์ทั่วๆไป แต่เป็นการพลิกเกณฑ์ชะตาด้วย การภาวนาองค์ธาตุธรรมสำเร็จนะคะ อ่าฮะ ซึ่งขออนุญาตเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ เพราะแต่ละคนเนี่ยมีจุดประสงค์และความต้องการที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบเฉพาะกิจหรือ อ่า ความรักนะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง อ่า เบสิกนะคะ อ่าฮะ เพราะว่าในความต้องการของคนแต่ละคน ซึ่งรันเนี่ยจะถามข้อมูลก่อนนะว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เมื่อพอเปลี่ยนรหัสพลิกชีวิตแล้ว คุณจะต้องมีการปั่นธาตุนะคะ เป็นการสวดภาวนาปั่นธาตุสำเร็จในร่างกายเรา ให้เกิด พลังงานที่สามารถที่จะรับองค์พระธรรม หรือสามารถที่จะ พัฒนาอัปเกรด เพื่อที่จะเป็นรุ่นที่ดีกว่านี้ เช่น ตอนนี้คุณเป็นรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตราแบบเบสิกหรือแบบ พื้นฐานนะคะ ในแบบพื้นฐานเนี่ยก็จะมีการภาวนาอยู่ หก องค์พระธรรมนะคะ ก็จะมีในรูปแบบของคำว่าองค์ศีลห้านะคะ แล้วก็องค์ณอำนวยการทรัพย์รับรองนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อได้รับ เซตบวช เซตบวชศีลห้า ก็จะต้องมีการอัปเกรดนะคะ อัปเกรดองค์พระธรรมเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มเป้าประสงค์ในสิ่งที่ท่านต้องการ ตอนแรกคุณรันแจ้งว่า อ่า เป็นคนละ หนึ่งร้อยแปด จบต่อวันนะคะ อ่าฮะ ตอนนี้คุณรันขอแจ้งเปลี่ยน เนื่องจากว่าในการที่ต้องการพลิกเกณฑ์ชะตาตรงนี้เนี่ย ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย จะเป็นช่วงที่เราสมควรที่จะเก็บเลเวลในการที่จะปั่นธาตุนะคะ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษานี้พลังงานจะคูณสามนะคะ เพราะว่าเป็นวันดีๆ เหมาะกับการทำบุญทำกุศลนะคะ อ่าฮะ เราจะ อ่า ไม่ได้ เราจะเน้นการสวดภาวนาแล้วก็ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ อ่าฮะ ประมาณนี้จาก หนึ่งร้อยแปด จบก็จะเป็น อ่า หกร้อยห้าสิบเก้า จบต่อหนึ่งวันนะคะ อ่าฮะ ต่อหนึ่งวัน ทีนี้ก็หากลูกค้าท่านใดที่มีอะไรที่มันคลาดเคลื่อน เพราะจากอัตราค่าเฉลี่ยที่รันสอบถามลูกค้าหลายๆท่าน ในการสวด หนึ่งร้อยแปด จบนั้น ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีบางท่านนะคะที่สวดมนต์ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที กว่าจะเสร็จเนี่ยก็ประมาณตีสาม สี่สิบห้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยรันขอแจ้งเลยนะคะว่าไม่ธรรมดา สงสัยจะเป็นการปั่นธาตุเพื่อรอรับสิ่งดีๆ เพราะว่าสิ่งที่ได้ไปค่อนข้างที่จะใหญ่มาก <laughs> อ่าฮะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนักธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ย ยังแพ้คุณอะไรประมาณนั้น อ่าฮะ ก็แจ้งเพื่อทราบนิดหนึ่งเนาะ อ่าฮะ ส่วน ในการเร่ง up speed เนี่ย ตอนแรกจะต้องสวดประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า วันใน หนึ่งร้อยแปด จบ แต่รันจะย่นระยะเวลานะคะ อือฮึ เป็น หกร้อยห้าสิบเก้า รอบนะคะ อือฮึ และพอสวดเนี่ย มันจะมีอยู่ในวรรคตอนหนึ่งนะ ที่ที่ขึ้นว่าในนามของรวิมันตาทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญา และข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด รหัสชีวิต รหัสพลิกชีวิต รหัสรับบุญนะคะ แล้วก็ อ่า รหัสวิบากกรรมนะคะ ซึ่งในโค้ดลับแต่ละโค้ดของคนแต่ละคนควรแจ้งให้เรียบร้อย และรบกวนเอ่ยชื่อและนามสกุลของรันด้วยนะคะ ช่วงนี้ภารกิจรันค่อนข้างที่จะหนัก เดี๋ยวก็จะแปลงร่างใส่ชุดขาวแล้วนะ อ่าฮะ ช่วยกัน อ่า เขาเรียกว่าปั่นธาตุทำรันวางแผนผังบุญไว้ให้กับเพื่อนๆ รหัสพลิกชีวิตมงคลมันตราทุกๆคนนะคะ ในการทำบุญทุกๆครั้งนะ จะเป็นการเชื่อมต่อสายบุญที่รันวางระบบไว้ค่อนข้างที่จะ อ่า security นิดหนึ่งนะ อ่าฮะ อันนี้เดี๋ยวคุยนอกรอบเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปรันจะแจ้งในรูปแบบของการสวดมนต์ ก่อนสวดมนต์รันแจ้งให้ทราบนิดนึงนะ เพื่อนๆควรที่จะจุดธูปนะคะ จุดธูปก่อน สิบหก ดอก ธูปศีลห้าที่รันให้ไปตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องนำมาจุดนะคะ ถ้าไม่นำมาจุดไม่สามารถที่จะสวดภาวนาธาตุธรรมได้เนาะ อ่าฮะ เนื่องจากว่ารันเน้นสักขีพยานในการยั้งรับรอง ให้ศักดิ์สิทธิ์ฤทธาให้เห็นผลทันตาตามสัญญาในกุศลผลทานบารมีในคราวครั้งนี้นะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรันอ้างอิงเอกสารต้องชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางโลกมนุษย์ หรือทางเอกสารทางโลกวิญญาณนะ ตรงนี้รันค่อนข้างที่จะสติ๊กนิดนึง ทำอะไรจะต้องมีหลักฐานนะ หากเป็นธุรกิจบนโลกมนุษย์ ในการเซ็นสัญญาแต่ละครั้ง คุณยังต้องขอเอกสารเยอะแยะมากมายระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นโลกวิญญาณก็เช่นเดียวกัน อ่า ไม่มีอะไรง่ายนะ อ่าฮะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะทำได้ หากใครที่เคยทำงานในหน่วยงานรัฐบาลหรือองค์กรใหญ่ๆ ก็น่าจะทราบดีว่าไม่ใช่อยู่ๆก็จะขออะไรได้ง่ายๆ ไม่ใช่ตาสีตาสา อยู่ๆก็จะขอ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องมี อ่า การรับรองนะคะ อนุมัติ ในบทภาวนาธาตุธรรมเนี่ยคุณรันแจ้งหมดแล้วนะว่าคุณจะต้องแจ้งใครซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะต้องให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประสิทธิลงมาที่ดวงจิตดวงวิญญาณและกายสังขารของท่านให้ถูกต้องและชัดเจนตามสัญญาในกรรมดีที่เพื่อนๆได้เคยสร้างเอาไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะต้องทำการจุดเทียนนะคะตั้งเทียนไว้ที่บ้านของท่านเลยเทียนเนี่ยก็จะเป็นเทียนห้าเล่มนะคะจะเป็นเทียน ห้าเล่ม และก็จะเป็นเทียนบูชาอ่ะอันนี้จะเป็นเทียนมันตาที่รันแจ้งเพื่อนๆว่าให้ใช้องค์เหล็กจานนะคะเขียนคำภาวนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการและสิ่งที่ตัวเองร้องขอว่าตัวเองเนี่ยประสงค์สิ่งใดนะคะตอนที่เราร่างในอ่าในการอ่าในแผ่นทองสมปรารถนาเราร่างสิ่งใดไว้เราเขียนสิ่งนั้นหรือจะเขียนนอกเหนือจากนั้นก็ได้นะคะให้เขียนลงไปสำหรับคนที่เพิ่งได้ไปก็จะต้องเขียนลงไปนะคะแล้วก็สวดภาวนารวมทั้งหมดจะมีเทียนทั้งหมดหกเล่มคือห้าเล่มก็จะเป็นเทียนจุดเพื่อถวายบูชาองค์พระธรรมธรรมธาตุนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นเทียนภาวนานะคะอ่าฮะรวมเป็นหกแท่งนะอ่าฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการสวดภาวนานะคะหากไม่ครบหกร้อยห้าสิบเก้าจบได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแจ้งรันรันจะค่อยๆปรับนะคะเพื่อนๆต้องค่อยๆปรับเราจะไม่ทำอะไรให้ฝืนเกินไปเพราะในการปั่นรอบเนี่ยธาตุธรรมที่อยู่ข้างในตัวเราเนี่ยรันไม่อ่าบางคนแข็งแรงบางคนไม่แข็งแรงคำว่าแข็งแรงนั่นคือเขามีการปฏิบัติและภาวนาธาตุธรรมหรือมีการสวดมนต์ปกติธรรมดาเหมือนบุคคลทั่วไปเป็นปกติอยู่แล้วอันนั้นเขาจะมีความอึดและอดทนมากกว่านะคะแต่ส่วนคนที่ไม่เคยเนี่ยตรงนี้แจ้งรันนิดนึงนะเพื่อจะได้ปรับสภาพให้ถูกต้องตามเงื่อนไขของเราที่กำหนดนะคะอ่าฮะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการกรวดน้ำซึ่งคุณรันก็แจ้งแล้วนะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็กรวดน้ำนะคะหลังจาก สวดภาวนาเสร็จนะคะรบกวนนำเงินไว้ที่หิ้งพระนะคะแล้วอธิษฐานจิตแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรคู่เวรคู่กรรมตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณชาติปัจจุบันนะคะวันละยี่สิบสี่บาทนะคะเก็บเงินไว้บนหิ้งพระนะคะรวบรวมไว้ณเมื่อถึง สิ้นเดือนหรือ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันเนี้ยตรงนี้รวบรวมเงินมานะคะเราจะมีการทำบุญถวายสังฆทานกันนะคะให้กับดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรและคู่เวรคู่กรรมตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณชาติปัจจุบัน บุญก็ต้องทำทานก็ต้องทำนะเสร็จแล้วเมื่อเราถวายสังฆทานเสร็จแล้วรันจะเอาของพวกนี้ ไป บริจาคให้กับเด็กยากไร้นะคะ แล้วก็ผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะ จริงๆแล้วในการทำบุญทำกุศลครั้งนี้ คุณอย่าลืมนะว่า คุณฝากดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรและคู่เวรคู่กรรมของคุณ ให้รันประสิทธิไว้ที่ชุดขาวและนำชุดขาวนั้น ไปบริจาคให้สถานปฏิบัติธรรม เหมือนกับคุณส่งดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรของคุณไปปฏิบัติธรรมให้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มีศีลมีธรรมนะคะ เวลาที่เขาจะ move on อ่า ไป อ่า ชดใช้เวรกรรม หรืออาจจะได้ไปในภพภูมิที่เขาได้อยู่เนี่ย เขาจะได้เป็นดวงจิตที่ อ่า มีศีลมีธรรมเนาะ เวลาที่ไปเกิดเนี่ยก็จะได้เป็นดวงจิตดีๆ เป็นเมล็ดพันธุ์ดีๆ ที่จะ อ่า เป็นสิ่งดีๆ ที่จะทำให้สังคมเนี่ยดีแบบมีศีลธรรม เราจะปลูกฝังให้ดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคู่เวรคู่กรรมที่ไม่เคยมีใครอบรมสั่งสอน เนื่องจากว่าอาจจะตายมาตั้งแต่นานนมนับร้อยปี แต่เราก็จะให้การศึกษาให้ได้เขาให้เขาได้เรียนรู้ในรูปแบบของธรรมะนะคะ แล้วก็พระธรรมเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้มีการขัดเกลาให้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ดีนะคะ จะได้เข้าไป ยั้งในพระพุทธศาสนาได้สำเร็จนะคะ สงสารเขาเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์เหมือนเรา เรามีโอกาสได้เป็นมนุษย์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จงทำตัวให้ดีนะคะ ประสงค์สิ่งใดอยากได้สิ่งใดบอกลันนะคะ สำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตราแบบเบสิกเรียบร้อยแล้ว ก็ จะต้องมีการอัปเกรดกันนะคะ เมื่อถึงเวลาอัปเกรดก็จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะ ถ้าเลื่อนขั้นแล้วให้คุณรันเช็คนิดนึงว่าสามารถที่จะอัปเกรดได้ไหมนะคะ เพราะว่าจากการ up level จาก basic up เป็นอ่า ความรักก็ได้นะอ่าหรือประสงค์สิ่งใดแจ้งรันนะ ทำธุรกิจสิ่งใดนะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในการเบิกบุญตั้งแต่อดีตชาตินั้น ให้มาประสิทธิณดวงจิตดวงวิญญาณและกายสังขารในชาตินี้ภพนี้ คุณรันจะเบิกลงแค่ หมายเลขบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้เพื่อนๆเล่นหวยนะคะ ใต้ดินหรือบนดินก็ไม่อยากให้เล่นนะคะ แต่ ลอตโต้ที่ต่างประเทศเนี่ย อันนี้เนี่ยถ้าเงินเข้าหน่วยงานรัฐบาลก็ขออนุญาตละไว้ในฐานที่เข้าใจจริงๆแล้วคุณรันก็ไม่ได้อ่าจะสนับสนุนแต่ถ้าถูกมาก็แจ้งคุณรันนิดนึงนะคะ อยากทราบ อ่าฮะประมาณนั้น ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแต่อ่าเท่านี้วันนี้อาจจะพูดเร็วหน่อยเนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาจากภารกิจแล้วก็รีบเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแปลงร่างเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีแล้วนะคะ ดูหน้ารันสีรันไม่ได้นอนมาสองคืนแล้วอ่ะอ๋อมือก็เจ็บอ่ะอือหือเพราะว่า เขียนพันยันตลอดเลยทั้งคืนอ่าฮะ พอดีว่า มีอะไรที่ต้องทำเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ก็อยากรันอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ และดำเนินชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ อ่า บุญก็ต้องทำ เอ่อ ถือศีลภาวนานะคะ ทำบุญทำทานกรวดน้ำให้ถูกต้อง หากไม่มีจตุปัจจัยในการที่จะทำบุญทำทาน เพื่อนๆก็สามารถที่จะถือศีลแล้วก็ภาวนา แค่นี้ก็เป็นกุศลผลทานบารมี เป็นสิ่งดีๆ ที่ อ่า จะทำให้ตัวท่านเนี้ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อ่าหาคลิปนี้รันขอจบการ อ่า แจ้งเพื่อทราบเพียงเท่านี้ก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ปฏิบัติตามกฎเงื่อนไขกฎกติกามารยาทของรวิมันตรา ทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญา รันมีอะไรให้คุณค้นหามากกว่าที่คุณคิด เพราะฉะนั้นเป็นสมาชิกของรัน คุณได้รับสิ่งดีๆจากรันแน่นอนนะคะ คลิปนี้ก็จบการสนทนาเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ